ทักทายค่ะ มีหมอกควันหน่อยๆ ว่าแม่นฮอดดอยแล้ว ทันได้ฮอดอยู่พี่น้อง
2 กิโล ไม่ถึง
ดูทำถนนหนทางขึ้นดอยค่ะ ควันหมอก เหมือนฝนจะตกเลย แต่ว่าฝนก็ตกทุกวัน <coughs> หมอกควันพี่น้องเอ้ย สวยงามมาก ชมทิวทัศน์ ชมทิวทัศน์ตรงไหน โอ้ย หุ่นหมอกเดียว
ครับ กิโล
เออ
ชมทิวทัศน์
ชมทิวทัศน์ หม่องนี้แล้วกับสองทาง ชมวิวทิวทัศน์ น้ำหมอกควัน ควันหมอก โอ้ย แบบนั่น มันเดี๋ยวเปิดไฟแล่นรถเลยตอนนี้ โอ้ย ข้างสองข้างทาง ดอย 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 โอ้ มันจะงูกลับไปอันนี้ก็งูกลับไปหม่องควันหลายๆ บ่ทันได้ฮอดเด้พี่น้อง ขี่รถมาโดนๆ แล้วเด้นี่ แต่นะ หมอกควันปานว่าฝนตกเด้พี่น้อง ขาวอากลากไปทางใต้อันนี้ มีแต่ควัน สวยงามมากค่ะ ตรงนี้ก็สวยงามมากค่ะ แบบธรรมชาติเขาเจ้ารักษาป่าได้ รักษาป่า หมอกควันแนมบ่เห็นหยังเลยพี่น้อง พู้นอะ อุ้ย สวยมากเลย โอ้ย หมอกควันเลยนะ พี่น้อง ความงามแบบธรรมชาติค่ะ ผู้ขับรถก็บ่ขับเด้ เห็นวิวงาม <laughs> คนขับรถก็ไม่อยากขับเลย โอ้ย สวยงาม สวยมากๆ ค่ะ คิว
คิวคลัส
พี่น้อง ให้ก็ว่าพุ่นนะ โอ้ย สวยมาก บ่เห็นฮอดแสงตะวอกตะเว็นพุ่นนะ จ้ะ สวยค่ะ หมอกแนมบ่เห็นเลย เปิดไฟแล่น ทักทายค่ะ ทักทายนะ คลิปนี้เอาไว้นี่แค่นี้ก่อนค่ะ